ขนฟืนไปไว้ท่าผิงไฟกันพี่น้องเอ้ย ขนละเที่ยละหน่อยคันมันหนัก สามด้น สามด้นนี่ก็แห้งละ อันนี้ต้องตัดครึ่งก่อนจ้ะ อันนี้ต้องเอาไปตัดครึ่งก่อน อันนี้พอได้อยู่ โอ้ อันนี้ต้องเอาไปตัดครึ่งมัน แดดบ่ออกดีปานใดมื้อนี้ อันนี้พอเอาไปได้ ทั้งเบิดนี่เต็มรถนี่ได้มาฟรีค่ะ เพราะว่าพี่หญิงขนไปแล้วที่ส่วนที่เหลือ แล้วอันใดยาวๆพี่หญิงก็ขนแบ่งไว้ สิเอามาตัดอีกต่างหากจ้ะ อีกหลายเที่ยวอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย โอ้ยพี่น้องย่างไปไกลเติบอยู่ค่ะ พอดีว่ารถที่เอาอันรถเข็นมาขนนะ จวดเพิ่นก็ใส่งานอยู่ พี่หญิงก็เลยต้องเอาอันนี้มาขน เอานี่ขนเอา หนักอยู่เด้ หนักอยู่เด้พี่น้อง ค่อยๆขนไป งานยายอิงบ่หมดบ่สิ้นดอก บ่จบเป็น เอาจากสี่ อึ๊บ โอ้ สี่ท่อน บ่จบเป็นงานยายอิง เอากองนี่ให้เบิดก่อนแล้วอีได้อีก ให้เขามาตัดให้ อันที่มันยาวๆพี่น้องแล้วพี่อิงก็สิเอาใส่รถเข็น เข็นเอาพี่จวดมันก็สิแล้วแล้วล่ะ รถเข็นน่ะ เทื่อละสามสี่ท่อนพี่น้อง นี่อันนี้มันยาวโพดนี่สิให้เขาตัดครึ่งจั่งสิพอดี ยาวไป อีกสองเที่ยววะ นี่ ไปแล้ว สองรอบพี่น้อง สองเที่ยวแล้วกัน นี่เด้พี่น้องกองที่มันเหลือ จะต้องเอา เลื่อยมาตัดให้มันสั้นๆนี่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพี่อิงสิให้คุณจวดเขามาตัดให้ แต่ว่าพี่อิงสิไปเลี้ยงอันที่พี่อิงขนขนไปนั่นก่อนไปเลี้ยงเขาทีก่อนจ้ะ ขนซอยพี่อิงมาดิ เอ้า เหลืออีกจักรอบบัดทีนี้ และพี่น้อง มองเก็บเด้อนี่ พี่อิงให้เบิ่งเนาะ นี่เอามาเก็บไว้จังซี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสตูแบบนี้เด้อ เดี๋ยว พี่น้อง นี่ มองเก็บฟืนพี่อิง ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเนี่ย ยังเดี๋ยวพี่อิงต้องขนมา ใส่หมองนี่อีกแล้วก็มี อันที่ มันเหลือเหลืออยู่ข้างบ้านนี่เดี๋ยวพี่อิงพาไปเบิ่งเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ส่วนที่เหลือนี่กะ อันไม้เศษจาก ที่การก่อสร้างเด้อข้างในนั่นแล้วแล้วนะคะเด้อเนี่ย เห็นบ่หลังคายกสูงขึ้น สูงขึ้นแล้วก็ชิมนี่กะ อัน สูงขึ้นน้อยนึงค่ะพี่น้อง นะพี่อิงให้เบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดพี่อิงจับกล้องให้ก่อน นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดแล้วนี่ บัดทีนี้ก็เหลือเก็บที่บัดนี้พี่น้อง นี่ เก็บนี่คุณจวดกะ ทาสีนะคะที่เฮา เห็นบ่ค่ะสีมันอีแตกต่างกันเนาะนะก็สิทาสีข้างนี้ เหลืออัน ไอ ที่เป็น ห้างร้านเนี่ยนะไว้นี่เพราะว่าสิได้ทาสีทาหยังเก็บให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็สิมาเก็บค่ะ เดี๋ยวเขาสิมาเก็บห้างร้านต่อ ขอโทษด้วยภาพมันโยกเยกโยกเยกพี่น้อง อยากให้เห็นว่าแต่ละมื้อนะพี่อิงเฮ็ดหยังมื้อนี้แดดออกพี่อิงจึงได้ออกมาเฮ็ดข้างนอกเด้งานสวนก็บ่ทันได้เฮ็ด สวนก็บ่ทันได้มีอิหยังทันได้โชว์พี่น้องเด้อเพราะว่าพี่อิงยังบ่ทันได้เริ่มเก็บไม้เก็บเศษหยังออก อันมื้อนี้พี่อิงที่ต้องเก็บได้นี่ค่ะ นี่ พี่น้องจ้ามาเบิ่งมื้อนี้ก็ถึงเฮ็ดถึง <coughs> เฮ็ดสีผมไปแล้วก็อันมื้อนี้พี่อิงก็จะต้องเอามาตัดเด้ค่ะนี่ เนี่ยใส่ได้เบิดอะค่ะเนี่ยบ่ทิ้งดอกไม้มื้อนี้ค่ะ ที่ตัดไว้แล้วก็เอาออกจากต้นองุ่นพี่อิงเด้นี่ นี่เห็นบ่ไม้มื้อนี้พี่อิงสิตัดเพื่อที่จะเอาไว้ไปเฮ็ดฟืนค่ะ พี่น้องค่ะ เนี่ยเป็นฟืนทั้งเบิดเลยค่ะ บางส่วนถ้าเป็นต้นใหญ่ๆพี่อิงสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดอันฮ้านดอกไม้พี่อิงก่อนฮ้านกุหลาบ ยังบ่แล้วดอกค่ะ ว่าแล้วบ่ยังบ่ทันได้แล้ว ยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียด เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งข้างหน้าเนาะกัน โทบี้เธออย่าออกมาเด้อเอานี่เด้อนี่ประตูเข้าบ้านพี่อิงเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่ที่พี่อิงเฮ็ดนะพี่อิงนี่เฮ็ดหม่องช่วงนี้เด้อค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่พี่น้องนี่หน้าต่างด้านนี้แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่หลังคามันเฮ็ดสูงขึ้นท่อกันน่ะ แต่ก่อนมันบ่ท่อกัน แต่ก่อนมันต่ำๆวันนี้ห้องก็เลยสิกว้างไป เท่ากับว่า ห้องกว้างมากๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะถึงเทิงน่ะเนี่ยพี่อิงให้เบิ่งสภาพที่ว่ามันเป็นหยังจัง <laughs> มันเป็นหยังจังคะเละเคะคะนี่สี่ห้าเดือนนี่ ตั้งแต่ช่วง winter เนาะมาเนี่ยพี่อิงเฮ็ดบ้านก็แล้วแล้วพอดีพี่น้องเลย <laughs> เหลือแต่เก็บข้างในค่ะบัดเนี่ย เก็บรายละเอียดสีข้างในแล้วพี่อิงก็สิเก็บของเก็บหยังหมู่ข้างนอกนี่นี่ค่ะหมู่ข้างนอกข้างนอกนี่ยังเลี้ยงเปียอยู่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะของเศษวัสดุวัสดุพี่อิงต้องเก็บ ค่อยๆเก็บค่ะนะคะ นี่ละมันก็สิเห็นเป็นเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบแล้วบัดนี้พี่น้องพุ่นชิมนี่บักใหญ่บ่ให้น้องออกมาเพราะว่าเดี๋ยวพี่อิงยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดต่างๆ เอาละค่ะ คลิปนี้พี่อิงก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจังใดพี่อิงสิทยอยเฮ็ดคลิปลงมาให้ทั้งคลิปน้องน้องหมาน้องหยังเพิ่นเขาอยากให้แม่ พอท่านได้พานลูกๆไปย่างได้มื้อนี้มื้อนี้แม่เฮ็ดงาน เอาก็สิฝากไว้แค่นี้เนาะคิดฮอดกันเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดที่คิดฮอดน้องโทบี้น้องทิกซี่เบลเดี๋ยวสิมีคลิปออกไปให้เบิ่งบ่อยๆเด้อจ้ะช่วงนี้ก็สิเริ่มอากาศดีแล้วก็เป็นช่วงเก็บเห็ดพี่อิงก็จังสิได้เก็บเห็ดให้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะเอาน้องโทบี้มาโชว์หน้าดู น้องโทบี้อยู่สายอันโทบี้อยู่นั่นโอเค